ไปครับ ไปไปโกโห
ทำไมไอเทมกิจกรรมเซียนห้าเนี่ยมันอยู่นานยังวะ
ไอ้แบงค์ฮิวดิมึงอ่ะ
เฮียอยู่นะ
ไม่ยกมืออ่ะ
มันบั๊กว่ะบั๊กกล่อง
เวิร์กวันดี้ หุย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 
เฮียกูวิ่งน้ำอีกแล้วโดนก่อน
รายการล้างหาพ่อตอนนี้ไอ้เฮียวอลเลอร์ไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้กิมมึงหลับไปยังวะ
นี่ระเบิดเข้ามา
ไอ้เหี้ย
แอร์อยู่นะ
อ้าวกูยืนว่ะสอรี่ ไอ้เหี้ย
ตีปั้นอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยกล่องไม่ปั๊มโสมอีกแล้วกล่องโง่ไอ้เหี้ย
มึงเอาวาร์ปออกยัง
แอร์อยู่นู้นแอร์อยู่นู้น
ไอ้โดไอ้สัตว์
โอ้แม่งหลบได้ว่ะ
เออเออเออ
เหี้ย skill เดียว30,000ในสัตว์จะอ้วก
ไปนานต่อ
โอ้ยโดนไปตา60,000
ปั้นปั้นปั้น
หงอโดนไปแสนดิสัตว์ เวย
เมื่อกี้ยิงผมยิงอยู่
เอ้ยเวน
ตีอยู่ครับตีปั้นอยู่สแต็กแล้ว
30,000
กูเองไอ้สัตว์
สะท้อนแม่
โอ้ยดาบเหี้ยนี่ไม่ให้เก็บไปหรอวะในบ้านเรา
ดาบมันเลือดมันเยอะต้องอุ้มอ่ะ
ฉันเองมันอยู่ไหนมาดิอุ้ย
เดี๋ยวกู
จะเก็บเองนั่นไง นั่นไง
อ๋อหายหมด
ไอเวนเอ้ย
ตายแล้วกูเนี่ยตาย
ตายแล้วตายนานแล้ว
อาซาด้า
สวย
โอ้เฮียไอ้พระสุธามันไม่100%แล้วเหรอวะ
ทำไมว่างกันวะ
โอ้ยเอ้ยทั้งล็อกทั้งดีบัฟ
พระสุธามันไม่โดน100%หรอ
มันต้องตีครบ3 รอบป่ะ
ไม่โดนนี่มันก็หลบนี่ประชาก็หลบ
เออเหรอ
ยาลาซาด้านะ
สวย
นึกว่ามันมีปานหนึ่งที่โดน100%
เสียว
เสียว
โอ้โหเฮีย
แข่งกันมาแต่ไกลเลย
27,000ว่ะพอกูทำได้แค่นั้นวะ
อุ้ยอาพาเพลินเรียบร้อยกูโดน
ลูกแก้วกู
ท่านแน่เลย ท่านแน่เลย
อย่าเลือกจะเยอะขึ้นเรื่อย
เฮ้ยมันยังไม่ตายเลยวะมันหลบได้วะ
ๆโหแช่อย่างสวยเลยเฮียโห
แอร์มันหลบได้วะ
มันเกิดต้องเกิด
เดี๋ยวเมื่อกี้ปั๊บ
โอ้โหเฮียโดนปามีด
ไม่มันวิ เจอปล่อย
มาอีกแล้วไอ้แอะ
สวยเดียว
ไอ้เฮียกูเล่น
อุ้ยได้สมุดอุ้ยคือแบบตาย
กูเล่นภาพเฮียนี้แล้วกูเล่นไม่ได้เลยวะมันรู้สึกแปลกๆว่ะกูเล่นภาพโลกูเหมือนเดิมดีกว่า
เฮ้ยโด่งมันมากระทืบตี้เหรอ
อืม
ใช่ อุ้ยกูโดนกระทืบ
และ
บอสเสียงหาย
46,000ไอเวน
กระตุกบอสเมื่อกี้พูดอะไรกระตุกหมดเลย
พูดอะไรกันเนี่ย
มันก็ไปเหรอ
ใช่ มันมาแล้วมันมาแล้วรอมันมา เอ้ามันไม่มาวะ
มา
เออ
เนี่ยทวนนี่มีบทบาทเยอะจัดเซียนหกอ่ะ แค่เดินผ่านก็แช่แข็งนะแต่เลย
อุ้ยชิบหายแล้วกู
มันเกิดแล้วนะครับ
เฮ้ยระเบิดระวังระเบิดมัน
โอ้เฮียยาแก้นี่ผมหมดแล้ววะ
โอ้โห
ไม่ทำมันแจกดีดี
มันแจกดีคนมันเยอะมันก็เล่นยังไงก็ได้
เอ้า
เฮ้ยลาซาด้าอู้เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ยิงหมัดตายสัตว์แม่งหมัด
skill น้อยไม่ได้ออกเลย
หนูอยู่ข้างหลัง
โอ้โห
มาแล้วกูลง
ตอบ
วะเลยไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมันใส่ระเบิดมา
มันมาอีกแล้ว
เหี้ยท้อน ยิงนินท้อนใครตายไม่รู้สัตว์
มันมาอีกแล้วลาซาด้า ไอแอร์นี่ว่าไม่ใช่ลาซาด้าพูดผิด
ยิงมันท็อป
ไอ้เหี้ยยาแก้กูหมด
เอา
รบดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลย
โอ้หลบ
หมดได้ไงวะ
โอ้ท้อนไอ้สัตว์
ทำไมกูตายแบบปริศนา
เอ็นนี่แสงสีฟ้าข้างล่างอ่ะ ทำให้กูคิดว่าเป็นธรรมะ
เออในบ้านใช่ปะในบ้านเราอ่ะ
เออกูก็วิ่งตาม
มีแสงสีฟ้าแล้วก็มี
มันเกิดลาซ้าย
สีเหลือง
ระวังลาซาเอ้ยระวังไอ้วาซาบิกับลาซาด้า
ขอสักทีดิเหี้ย
ได้ไงวะ
สัตว์
เหี้ยหันรถเลือดกูไอ้สัตว์
สะท้อนดีจัด
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยพี่ป๊อเอ้ยพี่แบงค์
มาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ใครแก้ให้หมอกกูเนี่ยดีจัง
ผมเอง
อุ้ยโดน
กูตายแทนไอ้เหี้ย
โอ้โหสัตว์โดน อุ้ย12แล้วจะบ้า มาแล้วแอร์มาแล้ว โอ้เรียบร้อยเปลี่ยน
ตีบ้านเสร็จวิ่งเข้ารถจุ่มจุ่มเลยนะเว้ย รถเกาะแบบกลางดงอ่ะ
ไป
เห็นปะวาซาบิ
เฮ้ยขางว่ะ
อุ้ย
ไอสัตว์เอ้ยนินซ้ายนินขวาไอ้เหี้ย
อื้อหือ โดนไม่ทัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเดียว
อยู่วงฟ้า
นั่นแหละมึงเลยไปเหี้ย
เฮ้ยตีหมอไปไกลหน่อย
ตายหนึ่งตายสองตายสองแล้ว
โอ้เฮียรถเลือดแม่งไอ้เฮียพิษแม่งแรงสัตว์เลยว่ะ
อ๋อ
แรงดี
ไม่แก้ไม่ได้เลยอ่ะพี่เซียนหก
อุ้ย
เออ
พอๆกับมันอะกดไอยาบักอะยา ตอนเมื่อก่อน
ขอซี่เล่นบัฟส้มว่ะ
ร้อนร้อนจีกูบอกเลย
อุ้ยยาเพี้ยนี่มันแก
ยังตีดาบเนี่ยยังจะตายวะนะ
ไอสัตว์ถอน
ไปตายอยู่ ปานฟ้านะ
แอะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยนิดเดียวเอง
สวยเหี้ย
อืม
แอร์อยู่ในบ้าน
ไอ้เหี้ยยิงตัวนี้ไปสะท้อนตัวนั้นไอ้สัตว์
โอ้ในบ้านเยอะว่ะ
เจอจริง
โอ้ย
อยู่ด้วย ท็อปเดิน
โอ้ย
เออ
อีแอร์อยู่ตรงนู้น มาแล้วมาแล้ว
เหี้ย
โอเค
แทงโดนแต่หมอไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
นั่นไง
น้องโซดา
โอ้ย
แค่คิดก็ตายแล้วอ่ะ
แค่คิดก็ขิดแล้วเหรอ
เออ
ทำไมหมอกูมีโล่ขึ้นวะใครตี
โดโดดีโดตาย
อื้อหือ
ไอ้เหี้ยตัวนี้ตายยากจริงๆปั้นตัวเหี้ยนี่ เอาล่วงไปดิ
โดดีดงดีโดดีดง
อืม
ไปปั้นแตกปั้นแตกไปไปไป
อืม ไปอีกนี่อ่ะ
ถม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 
ผมไปไหนอะ
แอลซ้าย
โอ้โห
โอ้อะ
ดาบดาบดาบ
โอ้โห29,000ไม่ได้ใช้
คลิกหัวแล้วตายแปลว่าสะท้อนสินะ
ยี่กว่าเราตาย
ปั้นปั้นมันไอ้ปั้นเราปั้นเรา
ตีดีรัด
เกิดไวจังวะเพิ่งเกิดเพิ่งตายเมื่อกี้
โอ้โหเทียบกว่ากูจะเดินถึงตัวธนู
เพี้ยนต่อมันดีโนโฮ
อะไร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 ไอ้เหี้ย
มันเกิดแล้วอยู่ขวา โอ้ยเหี้ยพิษ
อุ๊ย
ข้ามมาสิทุกคน
ซียู
โดดีดง
โดดีดงลาดีโดดีดง
เฮียกิข้างหลังมีวาซาเอวาลาซาด้า
วาซาสกิ
วาซาสกิสวยเฮียกิเอามันดิ
เอาอยู่
ดาบนั้นคือสนอง
อีกแล้ว
เฮีย
ดาบนั้นขึ้น
ดาบนั้นคืนสนอง
เออไอ้เฮีย
ดาบนั้นคืนสนองจริง
ตรงกลางนี้ผมขอนะ
ไอ้ดาบเฮียนี่เล่นโง่มันเหมือนมันเล่นอย่างนี้ทุกครั้งแบบว่าแค่วิ่งไปวิ่งมาเฮีย
ฮันเน่เร็ว
แม่งหมด
ฮันเน่
เฮีย
นี่ไงฮันเน่
เหี้ย17,000ใช่เหรอวะ
สวยหนู
ไอ้ซ่า
ก้าวนภาปริดชีวิต
เฮ้ย
ตัวเจม
โซบะคุณดีดไปขนาดนั้นวะน่ะ
อยู่ๆมันก็มา
อยู่ดีก็มา
เออ
นั่นไงร่วงไปซะ
หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจด
30,000ก็ตายแล้วอ่ะเฮียจิมมี่ร้านนี้แตกไอ้เฮีย
ำนี่ตับตับตับไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเหี้ยหน้าทิ่มเลย
เอ้าไอ้เฮียกูสั่งไม่ตายเมื่อกี้กูโดนอะไรนี่
โอ้ยเอ้ยล้างไปแย่
ไอ้แอร์เข้ามาไอ้สัตว์แอร์บินม็อบ
อุ้ย
อุ้ย
แย่แล้วนะ
โอ้ไอ้เกียดีด
หมอติดโล่
กูเบื่อมิโก้ไอ้สัตว์กูไม่มีแก้
เอ้ย
60,000แน่
ตายเหรอวะ
ตายแบบปริศนา
มาท็อปกูยิงไปละมึงกลัว50,000ไปจุก
เลยบัฟนะเฮ้ยไอ้เชดดาบ
กูเอง
ใช่ซาซาบิให้หน่อย
มันก็ตาย
เหี้ย มันถ้ากูยิงกูโดนตีพร้อมกูโดนตีพร้อม
โดนหยุดตั้งแต่เมื่อไหร่
มันตีกู20,000เอง
ตายยัง
หมอกูรอด
ตายแล้ว
เอ้ยกูตีดับตายว่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหก็ต้องตีตายอยู่แล้วบอกว่าแต่เสือกวิ่งหนีเหี้ย
มันมีปานกันสะท้อนโอ้โห
เออว่ะ เอ้าอ๋อหนู
เอ้ย
50,000
ติดมึน
นี่อะไรเนี่ย
โอ้โหดาบแบบ เลือดเป็นเยอะเกิน
เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
อืม ตาย ทำไมกูตายแล้วมันไม่ตายอ่ะ
มึงออกกระบี่ช้าไง
วิ่งเลย
เมื่อออกกระบวน
โอ้โหสะท้อนมีลาซาด้า
ฆ่ามันช้ามากเลยอะกระบี่อ่ะ
เมื่อออกกระบวนท่าช้าไงเฮีย
มีสองตัวอยู่ในบ้านนะลาซาด้ากับนั่นแอร์
เนี่ย กู กูปวดมันสับ12,000ไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
อ้าวตายไปดิน้องน้องพีซ โอ้โหกูติดบวก12ไอ้เหี้ย
อืม
เฮียบัฟนูจะหมดละจะจบยังอ่ะ
โอ้ย วิ่งตามหนูไป
ไปดิเอก
กูโดนล็อกไว้เนี่ย
อุ้ยเดส เลือดกูนิดเดียวเอง อีหลอดเขียวมันก็น่าจะปั๊มพร้อมเลือดเลยอีเวน
โหพี่สองทีเหี้ยระเบิดเลย
เอาเขียนปลอมเลือดไว้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
สองทีเหี้ยสี่ทีอ่ะไอ้สัตว์โดนไอ้เหี้ยนั่นพิษซ้ำอีก
พาฉันเร็วกว่านะจ๊ะอ้าวอีลาซาด้าอยู่ตรงนี้ตอนไหนวะมองไม่เห็น
บัตรมาไล่กิม
เอาสบิ
เป็นไงถอนไอ้เหี้ย
แน่แล้วกูโดนสะท้อนตายไปด้วย
ไอแสงธรรม ตัวอากาศตีมันหน่อยดิ
ตัด
ฉันเก็บหมดอุ้ยขี่สัตว์เลยนิดเดียว
ถอนสองรอบติดทำไมตอนวอลใกล้จบกูเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ ไอ้เหี้ย ไอ้แต่เมื่อวานนี้ตอนวอลใกล้จบก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ้าวตายหมดอีเหี้ย
นี่อ่ะ48,000ก็แค่ไปถือดาบแล้วก็วิ่งไปให้ถอนไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนเราเปลี่ยนใส่อาวุธ160ก่อนไอ้สัตว์ เอาไปอีก46,000ไอ้ควายเหี้ย
โอ้ย
จุกจุก
ไอ้เหี้ยยิงแบบจุ้งจุ้งอ่ะไอ้เหี้ย จุ้งกระเบน เอ้ย
เฮ้ย